อ่า Telefonstativ สวัสดีจ้า สวัสดีวันฝนตกจ้า <laughs> โอ้ย ตกทุกมื้อ อ่า มื้อนี้ไก่อั่นจะเข้าในเมืองจ้าทุกคน จะพากันเข้าในเมือง คลิปนี้ไก่ถ่ายมื้อวันเสาร์ ไก่อัดคลิปนี้มื้อวันเสาร์ Vad är, vad är det då? Elfte?
Uh, um, um,
เสาร์ที่สามสิบ
ni, ni var det det?
ไหน
Var det inte?
วันที่สามสิบบ่พี่น้องก็ชื่อบ่ได้ แกสิพาน้องพอลิน่าเข้าเมืองไปร้านแว่นตาจ้ะ ไปตัดแว่นตา ที่เพิ่นไปตรวจสายตามาล่ะพี่น้อง อันเก่า อันเก่าอัน เพิ่นว่ามันเก่าแล้วเพิ่นก็ต้องได้เปลี่ยนเลนส์จักหน่อยเนาะจ้ะ เพราะว่า เอ่อ ตัดแว่นตาปรับสายตาแหมพี่น้อง บ่แม่น อ่า สายตาสั้นสายตายาวเดะ แบบว่าให้ ให้ปรับสายตาอิหยังนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยอยากได้ใหม่ ก็เลยสิได้พาเพิ่นไปตัดแว่นตาใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวเข้าถึงในเมืองเดี๋ยวกะก็จะพาชมอีกทีนึงเนาะจ๊ะ ขับรถครึ่งชั่วโมงเข้าในเมือง ถึงแล้วจ้ะ ห้างใหญ่นี่แหละ ลืมกดกล่องพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงแล้ว มีหม่องจอดรถบ่น้อ สิบ่ได้จอดชั้นใต้ดินแต่ ถ้าเป็นเสาร์วันเสาร์นะพี่น้องเอ้ย คนหลาย เขาก็สิมาเที่ยวคือเฮานี่แหละเนาะ <laughs> เอ้า รถคันนี้แก๊กแก๊กแก๊กอยู่อย่าถอยมาเด้อ ห้างใหญ่ ธงนอร์เวย์ คือสิรถทรงรถติด ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ในวงเวียนเลยไปกับแม่นร้านเอเชีย ว่าโค้งมาเพื่อจอดรถนั่นเอง <laughs> สิเข้าห้าง ตึกแต๊กต๊อกแต๊กว่าแล้ว สงสัยต้องได้วิ่งลงข้างล่างแน่ๆเลย หาอีกพลัสปะปะ โอ้
Skal alle kjøpe briller, jo?
น้องพอลิน่าว่าบ่แม่นเขาสิมาซื้อแว่นคือข่อยนี่ติว่าติ อยู่นี่บ่แม่นเฉพาะร้านแว่นเดะมันมี ร้านอาหงอาหารโอ้ยมีโมเนต ต้องวิ่งเข้าชั้นฮะ มีเหรอ ได้พอดีได้หม้องจอดรถพี่น้องมาฮะ ไปทางโน้นลูก ตูดไปนั่งอิหยังมาน่ะเอาไปถูอิหยังมา ดำปี้ปี้ แต่ละวันไม่ได้เข้าห้าง อยู่บ่ได้แล้วจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ยลูกสาว มันสิไปช้อปปิ้งอีกเดะน่ะไป ว้าว นี่เขาสิเลือกเลือกตั้งกันแต่ว่าใกล้เลือกแล้วพี่น้อง ไปหม้องใดมีตั้งแต่ไอ้นี่เดะเขาจัด งานจัดเต็นท์กินกาฟงกาแฟกินเค้กฟรีเด้อพู้นน่ะ เขาเลือกตั้งกำลังโปรโมตเลือกตั้งกัน
Jeg tror brillene er på andre.
Ja, vi må opp ไป ไปเงิน อืมเขาเลือกตั้งกัน ใกล้เลือกไปแล้ว ตัวไปถือหยังแน่เนาะ ให้มาม่าดูดิ อืมอย่า โอ้ นี่ไงร้านแว่น รอป๊าป๊าก่อนลูก ร้านรองเท้า ร้านเสื้อผ้า โอ้ผู้บ่าว เห็นผู้บ่าวบ่ได้ใจ ระทวย <laughs> อุ้ยรองเท้าก็สวยแท้ อืม ฟีนไหม
Ja.
ไป ดูก่อนรอป๊าป๊าจอดรถก่อนนั่นป๊าป๊ามาแล้วลูกไป โอ้รองเท้าพี่น้องมีแต่งามๆนี่ใกล้มากแบบนี้ มีอยู่ในตู้นี่ตั้งหลายคู่แดงบ่ค่อยใส่ใส่บ่ได้พี่น้องมันหนาวใส่เฉพาะยามไปปาร์ตี้
Dummy.
ยะ บ่แม่นถูกๆเด้อนี่จ้ะ คู่ละพัน โครน <laughs> นี่ผ้าใบ โอ้ย ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นเด้เนี่ยพี่น้องช่วงนี้ของกำลังลดเลยจ้ะ วันนี้จักหน่อยนี่เข้าหน้าหนาวเขาก็สิเอาไอ้ พวกไอ้รองเท้าหน้าหนาวมาเด้พุ่นน่ะผ้าใบ ราคาพันสาม แต่ใส่ดีมากเลยยี่ห้อเนี่ย ของไอ้ ร้านแอคโก นี่ถึงแล้ว หาแล้วหาแล้ว ฮะ ว่าแอฟิน
Alle er fine.
เพิ่นอยากได้ขอแว่นตาใหม่นะพี่น้อง
Men jeg vet ikke hva
เพิ่นว่าอันเก่ามันใส่ โดนแล้วหลายเดือนแล้วเพิ่นเลยอยากได้ใหม่ เสียท่านมามาเสีย นี่ของ อันนี้ของโซนของเด็กหน่อย
De der passer.
Det var mange fine der, Pauline.
Ja.
Passer de? Oi.
เอ้ย
Se!
อื ม
Ja, men det blir for fan. Det blir for...
<laughs> แฟนซี
La det, se det rosa der, var det fint?
Jo, sa hvilken de der. Se. Jeg vil ikke ha de
Og det er, Ray- det er Ray-Ban, det.
Ray-Ban var det.
Det er en veldig dyr, dyr brille.
มักแบบแฟชั่น
Jeg vil ikke ha de brillene som har sånn på.
แฟชั่นวัย รุ่น
Jeg vil ikke ha
คันดูเพอ เบิด แล้วลูก
Nei, men det, det blir jo tatt av det.
Ok.
อืมอัน เก่าเพิ่น
Da skal jeg prøve den her.
เดี๋ยวเพิ่น
Den passer på. Hallo?
คันเอามาซะ
Jeg ser verre med den. Noen har tatt på glasset. Jeg ser bare lilla. Jeg ser ingenting. De ser
เลือก
Du tar bare der det dyreste, Pauline.
แล้วสิ
Ja, men hva er ikke de blå?
Ja, det, det ligner litt, ja.
Men de er blå.
Det var fine, de, Pauline.
Mhm, de er det.
Likte du? De du liker best må du legge ned, sånn at du
Ok, den liker jeg ganske godt.
อืม
Det er min kollega.
อืม อันนี้เฉพาะนี่นี่มันเด้อเนี่ยพี่น้อง เนี่ยบ่ทันได้เกี่ยวกับเลนเด้
Ja.
Den er fin.
แซะคันเอามาแซะ โอ้
Men den var jo fin, Pauline.
ยะ
Jeg tar den prøver den, den ser den.
เพิ่นเลือกไว้เลือกไว้
Nei,
<laughs> เลือกไว้ว่าจะมันมามาลีก็ดันฟีน
ikke Ja.
เพิ่นเลือกไว้เอามาวางไว้วางไว้
La meg se på den andre veggen.
เสร็จแล้วพี่น้องวัดสายตาเสร็จแล้ว Hvor mange dager kan du hente jenta?
Um, to til tre uker.
โอ้สองถึงสามอาทิตย์พี่น้อง เอาวัดสายตาวัดหยังแล้ว สองถึงสามอาทิตย์ก็ อุ้ยหมี <laughs> สองถึงสามอาทิตย์ก็มารับ ถ้าเสร็จแล้วเขาก็สิส่งแม่ลิงไป ไปต่อ จะไปช้อปปิ้งต่อ Vi må ned til første etasje.
Um, da må vi finne um,
มีเบิดเด้อจ้ะชมน้ำเพลินๆนะพี่น้องเดี๋ยวพอได้มีงานส่งพี่อยู่
Se, det er sånn tegnebok. Jeg ønsker meg en tegnebok.
Ja, etterpå. Vi må ta
Jeg kan kjøpe det sjøl.
Ja, vi kan vi må ta en og en først. ไปลงบันไดเลื่อนก่อนลูก ไป
Der er H M.
หมอก็อยู่ชั้นบนนะพี่น้องหมออยู่ชั้นสี่ อืมหยุดร้านนี้ไป ช้อปปิ้งเสื้อผ้าเขาจะมาซื้ออะไร อืม นี่เสื้อผ้าเด็กอยู่ทางนู้นลูก เสร็จแล้วมาช้อปปิ้ง ต่อป้าป้ารอจ่ายเงิน <laughs>
Men det er sånn, de her passer ikke.
จะมาเอาส่งในแหละ
De har jeg hatt før, det er de som ikke er
โอเค
Men hvor er de andre? Som er litt
เลือกเอาลูก
Hvor er de som er litt store?
อื ม มาแซ่นัมเบอร์ก่อน
Må ha en
เลือกเสื้อผ้าคนมักใส่สูงแบบนี้พี่น้องไปโรงเรียนเพราะว่าสำบายดี เพราะครู เพราะว่าโรงเรียนเขาก็จะมีออกกำลังกายมีนั่นมีนี่ ใส่ดีๆไปโรงเรียนบ่ได้ดอกพี่น้องห่าลางมื้อครูก็พาไปขึ้นเขา ไปนั่นไปนี่โอ้ยดำปีๆมา
Kan jeg ha elleve til tolv?
อืม
Jeg finner ikke en som ikke er som ikke er sånn min stil.
Ja เลือกเอาลูก อืม
Ja, nå har jeg tre
อะไรเนาะ <laughs> ไป ก็ได้แล้วจ่ายตังค์แล้ว ไปมาม่าจะไปร้านครีม เราไปซื้อครีมอุโนมาน รับชมน้ำเพลินๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเบื่อกัน เพิ่นมาพ้อหมู่อืมไปสิล่ะมีลูกสาวช้อปปิ้งช้อปปิ้งเพิ่นมาพ้อหมู่เมื่อกี้มาชิ้นเด้อ
Filmer du min venn?
ไหน
Og så bra. Når det er ikke lov til det.
ไหนถ่ายไม่ได้ลูกถ่ายเพื่อนไม่ได้ ซื้อของใส่กันบัดนี้ พี่น้อง
Pappa vil også sikkert på hvorfor vi er så lett.
อืมโอ้แต่ว่าฟินอืมอืม
Nei.
ค่ะลูก
Kan jeg prøve den? Det er sånn at hårfarge. Den har jeg prøvd før, det virker litt.
Virker litt and also conditioner เห็นบ่ได้พี่น้อง บางมื้อวานนี่ก็ไปร้านพุ่น มาร้านพี่ก็เอาอีกแล้ว
Mer sjampo. Vi har sjampo.
น้ำมันใส่ผมยะอี <laughs> อีหลาว่าอันเฮาคือมีแชมพูหลายอยู่ว่าซั่นหลายมาม่าก็ซื้อคือเก่ามาม่าเอาครีมมาร์กผมก่อนพี่น้องยาสระผมหลายอยู่เต็มตู้อยู่ เดี๋ยวบ่มีใส่บ่มีหม้องใส่ตาก็สิตาลายแหน่เด้อจ้ะ
Parfyme
ฮะ
Det er epleparfyme og hjerteparfyme og leppestift.
อ่ะ เดี๋ยวซื้อของก่อนพี่น้องอันใกล้ก็สิเซาถ่ายเพราะว่าคนหลายแล้วอ่าเสร็จภารกิจแล้วพี่น้องกำลังเดินทางกลับบ้าน อันพอแต่ออกจากห้างแล้วก็ไปซื้อของอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตต่อซื้อกับข้าวพี่น้องแกงบ่ได้ถ่ายคนหลายมื้อนี้มื้อนี้เป็นวันเสาร์คนหลายหลายอือแต่ก็อันฟ้าวซื้อฟ้าวแล้วพี่น้องเพราะว่าอยู่บ้านก็สิไปซื้อกับข้าวมื้อนี้ก็สิจัดปาร์ตี้เลี้ยงส่งเพื่อนนะจ๊ะเลี้ยงส่งเพื่อนเอ้าคือจั่งวนหลายรอบแท้เวียนหัวแล้ววงเวียนเขาปิดถนนเส้น นั้นเขาซ่อมถนนอ่าก็สิจัดงานนั่นเลี้ยงส่งเพื่อนกลับอเมริกาเนาะจ๊ะก็ไก่ก็เลยบ่บ่ได้ถ่ายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็นั่นเนาะจ๊ะไก่ก็สิมาจบคลิปพาจบคลิปตอนเดินทางกลับบ้าน
Jeg tror det er lov med to.
<laughs> โอ้กระเป๋าแบนแล้ว กระเป๋าตอดแบน <laughs> ไปหลายหม้องพี่น้องทั้งไปร้านนั่นเครื่องดื่มทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตทั้งไปห้างทั้งหยังบัดนี้ ว่าสิพากันไปกินนั่น อันแฮมเบอร์เกอร์ก็เลยโอ้คนหลายโพดก็เลยบ่ได้เข้าไป คลิปนี้ก็ก็ฝากไว้แค่นี้นะจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะเด้อจ้า ขอบคุณสำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้ามื้อนี้พามา <laughs> พามาซื้อของพามาไร้สาระพี่น้อง